สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะมาเดินฝั่งทะเลยามเช้า เป็นการออกกำลังกาย มาเดินด้วยกันกับแม่เพ็ญเลยค่ะมาค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นที่ออกกำลังกายกลางแจ้งที่สนาม อันนี้เป็นกระดาน information ค่ะว่า เครื่องมือในการใช้ใช้ยังไง ก็จะมีรูปภาพบอกตามนั้นค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มจะหักพังแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายให้ชมค่ะ หิมะเริ่มไป แล้วพื้นก็เริ่มจะโผล่ และสถานที่ออกกำลังกายนี้ คนเขาชอบมาออกกำลังกายที่นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆ เดี๋ยวหิมะละลายให้หญ้ามันขึ้นเขียว แล้วคนก็จะมาออกกำลังกายค่ะ แม่เพ็ญก็มาออกอยู่เรื่อย เป็นบางครั้งบางคราวค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากแม่เพ็ญจะเดินค่ะ ตอนนี้หิมะยังไม่ละลาย เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวคนก็จะเริ่มมาใช้เครื่องมืออุปกรณ์การออกกำลังกายที่นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่เป็นเสาเป็นหลักนี้ก็ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วหญ้าก็เป็นหญ้าเทียมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหญ้าจริงมันก็จะเสียค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เครื่องออกกำลังกาย อุปกรณ์การออกกำลังกายก็หลายอย่างอยู่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นที่หิ้วห้อย ไม่เป็นกระโดดไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำหนักร่างกายมันหนักกว่ากำลังแขนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆ ก็จะมีการฝึก บางทีครูเขาก็จะพานักเรียนออกมาจากสตูดิโอแล้วมาฝึกมาเต้นแอโรบิกข้างนอกนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ฟรีนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยฟรี สถานที่ออกกำลังกายก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆ อันนี้ก็เป็นทางเดินฝั่งแม่น้ำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงโน้นมีสะพานสวยๆ น่ารักมาก บรรยากาศดีทิวทัศน์ดีค่ะ ส่วนถนนด้านบนนั้นก็เป็นถนนธรรมดาถนนใหญ่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางรถไฟค่ะ ข้ามแม่น้ำค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ บรรยากาศฝั่งออกกำลังกายที่นี่ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ บรรยากาศก็เลยดูครึ้มๆค่ะ ถ้าแดดออกนี่จะดูสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสว่างมาก แม่เพ็ญก็จะเดินออกกำลังกายฝั่งแม่น้ำ ตรงนี้แหละค่ะเดินไปจนสุด แล้วก็กลับมาค่ะ ชมบรรยากาศและทิวทัศน์อันบริสุทธิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ ทั้งเป็ดทั้งห่านเห็นแม่เพ็ญมา มันก็คิดว่าแม่เพ็ญคงจะมีอาหารค่ะมันก็มาใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ พอไม่มีอาหารให้มันมันก็ไป บรรยากาศยามเช้าค่ะ หนาวอยู่นะคะเพื่อนๆน้ำแข็งก็ละลายยังไม่หมดเลยค่ะ ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นน้ำแข็ง อยู่ที่ ฝั่งแม่น้ำ ยังหนาวจัดเลยค่ะเพื่อนๆหนาวมากเลย แม่เพ็ญมาเดินยามเช้าก็เพราะว่าเขา ทักมาทรัพยากรทักมาว่าฝนจะตกค่ะ แม่เพ็ญก็เลยออกมาข้างนอกมาเดินสักหน่อย รับบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ